กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเดินตลาดนะครับ เป็นตลาดใหญ่แล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังมากมายนะครับ ในย่านลำลูกกาโอ้โหของเยอะซะเหลือเกิน ของเยอะจนเดินเพลิน เดินไปชั่วโมงก็ไม่หมดนะครับโอ้โหมีผักมีของอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยของอีสานก็มีด้วยพี่น้องเอ้ยน้องงัวก็มีนะพี่น้องปลาลูกคอกก็มีครับผมโอ้โหหลายอย่างหลายแนว ไปดูกันว่าคลิปนี้ผมจะซื้ออะไรบ้างนะครับ ทุกคนหมดไปกันเลย let's go
นี่เขาอันแรกเขาไปซื้ออันนี้ก่อนเลยตับนี่เห็นปะ
อ๋อ
เห็นปะ
เออหมูสับ
อันนี้ขอตับใช้ตับอ่ะ ขอซื้อชิ้นนี้หน่อยครับ เอาชิ้นนี้ชิ้นเดียว พอไหมอืมนี่เขาซื้อเรากินนะปะ
เออเออกิน
ได้มาแล้วครับ ตับ เราจะไปทดลองใส่เบ็ดดูนะครับ ตกปลาดู อันนี้โซนอาหารทะเลเหรอ
อืม
ซีฟู้ดเต็มเลยวะ หมึกหมึกหมึกปูหมึกปู โน่นตรงโน้นเปล่าที่เขาทำเสร็จแล้ว จำมาก อันนี้ไหม
เดินก่อนก็ได้
หืม
เดินก่อนก็ได้ เดินร้านไหน
เหมือนเขายังบ่ค่อยมาเลย
ยังมาคอยมาก
ปลาสลิด ปลาเผา นี่วะเอาปลาช่อนเผาไป
เออตัวใหญ่อยู่นะเขาจะกินยังล่ะ
นะ
อ๋อเขาจะกินยัง
ไม่รู้ ไม่รู้จะกินยังเลย มึกอะไรนี่
เชื่อยังกินล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาเนื้อชิ้นใหญ่ไปแล้ว
หืม
หมูสับมันชิ้นใหญ่
เอาไปยังกิน
ย่างปิ้งย่าง
ย่างกิน อันนี้ปูอย่างนี้ปูที่เขาไปตำส้มตำเหรอ โอ้กุ้งหลายแห้งครับ กุ้งหลายมากเลย
เอาไป
สองร้อย ไม่ต้องไปถึงทะเลนะดูดิ เอานี้ไหม <laughs> คนใหญ่ไปตกกุ้งเลย เนี่ยกุ้งยังเนี่ย
กุ้งเน่า
ฮะ
กุ้งใหญ่
กุ้งยังวะ โลละสองร้อยสามร้อย นี่หอย หวานบ่หอยลาย
หอยลาย
หอยลายหอยแมงภู่นี่ซีฟู้ดนะครับแถวนี้ ใกล้บ้านผมเลยไม่ต้องไปไหนไกลเนี่ยร้านนี้ป่ะ ร้อยหกสิบ
หมดละ เขาจะกินอย่าง
ร้านร้านไหน
เขาจะกินอย่าง
ปลา น่ากินมาก
ปลาปลาปลา
นี่ไก่โมแมน กับหมูใช่ไหม ผักเยอะเอาผักยังหมดหรอ เนี่ยหมูป่ะใช่ เนี่ย เน่า
เหลืออยู่เยอะแยะ
เหลือ นี่ป่ะหมู เอานี่บอก
อ่า
เอาแบบไหน
ย่างเลยแบบนี้
เอาเส้นนี่เหรอเลือกเส้น
เออ
หมูนี่ขายยังไงครับ
โล
ร้อยแปดสิบบาทเลย
เอาเส้นหนึ่งว่ะ
หนึ่งหรือสอง
เอาที่
กินดีป่ะ
นี่เหรอพี่
ครับ พอไหมเส้นเดียว
อืม
เราทำอะไรกินวะ ยังไม่รู้
ย่าง
ย่างพอไหมล่ะเส้นเดียว อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
เดี๋ยว
ถึงโลไหม
เจ็ดสิบสามบาทเลยพี่
ยังไม่ถึงโลเหรอเอาให้ได้โลหนึ่งได้ไหมครับ ครับ ได้ไหม
ร้อยสี่สิบบาทพี่
โอเค
ยังไม่ถึงเลย
ยังไม่ถึงอีกเหรอ <laughs> พอไหมสองเส้นหรือจะเอาอะไร
แค่นั้นแหละ เพราะว่ากินอย่างอื่นด้วย
โอเคเอาสองเส้นนั่นแหละ ใบงาไม่มีหรอกใช่ไม่ค่อยมีใบงา ลองหาดูดิ เครือหมา
มุกฟรี
ผมวันนั้นผมมาถามที่นี่นะครับใบงาไม่ค่อยมีขายเขาบอกว่าใบงาแพงแต่ผมจะมาหาดูว่ามีไหม มีบอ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  มีบอมีบอนี่นะพี่
ถามดิ
โอ้มี ไม่ใบยังวะโหใหญ่เลย
นั่นหรือเปล่า
โอ้มีใบงาหายาก
หาเบิ้ง
แต่ว่าตลาดนวลจันทร์ซิมี่ครับตลาดนี้ผมยังบ่เห็นเลย เดี๋ยวเราต้องย่างไปให้สุดตลาด ว่ามันซิมีบ่ สุดแล้วมั้งใช่ไหมขายผักแผงสุดท้ายแล้ว
ผลไม้
มะขามอ่ะ
โอ้สดหมด
อืมโอ้มะเขือเป็นตะกินเลยวะ เฮ้ยปักแตงวะแตงก่อน แตงก่อนแตงก่อน สิบบาทยี่สิบบาทวะครับ
อืม
ทำไมมันน้อยจังตัวนี้ เอาไหนดีว่านี่ดีกว่าว่า
เนี่ยเขียวๆ
มันสิบคมบ่
บอ
ใช่เหรอ ลูกเขียวมันมาคมเหมือนวะ
ผม
อู้ยนั่นสี่สิบบาทบักหลายแล้ว
กินหมดบ่
สี่สิบบาทบักหลายนึงพี่น้อง เดี๋ยวเขาเอาเอานี่ดีกว่ามั้ง สี่สิบบาท เอานี่เนาะ
อืม
สี่สิบบาทเอานี้ครับ มีใบงาขายไหมครับ ไม่มีครับใบงา
นี่ก็แตงเลยแตงหวาน
แดงอย่างวะ
แตงคือแตง
อันนี้อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้บัวงูค่ะ
โอ้งู
บวบ
บักบวบเหรอบวบงูสิบอก สี่สิบบาทอ่ะ อันนี้เขาไปยังกินครับ
อ๋ออันนี้กินกับส้มตำอะไรก็ได้
กินกับส้มตำ
มันปลาแปลงมัน
ครบครบ
ไม่ยังกินหรอ มะฮวกปะ
อืมยังนี่
ไม่รู้
ปลาอย่างวะ
ไม่รู้
ปลารสบ่
เออไม่รู้
ตะกแตนวะ <laughs> ทอดกิน นี่จีรอวะ
มะม่วงไหม
เอาจีรอไปขวกินดีวะ เออม่วงนะ
มีกระทะ
กระทะมีแล้วแม่นบ่เขาซื้อไปเลยดีวะ
อ๋อเออ
นี่แม่เป่งนะวะเอาไปเฮ็ดเมียงกินนะ
ร้อยหนึ่ง
ของแท้ เอาจีรอนะครับ จีรอ จีรอจีรอนะครับ
คนมาเนี่ย มีเหมาแล้ว
ตรงนี้
ผลไม้
เอาอะไรเอาบักม่วงป่ะมันจะเอานี้
อืม เอาสองแล้ว
อันนี้ขายยังไง พวงละหรือโลโลละเอาพวงเดียวก็พอละ
พวงหนึ่ง
แล้วนี่ล่ะ
เหมือนกันค่ะ
ร้อยห้าสิบเลยนะ เอาเยอะไหมเนี่ย
ขีดละสิบห้าบาท
ขีดละสิบห้าบาท
อันนี้แปดสิบบาท
เอาอยู่บ่พวงเมานี่มันปลาเข่งเนาะเจ้าวะ เคยเห็นบ่เคยเห็นว่า ยกให้เขาเจ้าเบิ่งกัน ผลไม้หายากเลยพี่น้อง ต้องมาหาอยู่ตลาดอย่างเดียว
ข้างในมันจะมันๆแล้วเราไปต้มก่อนนะ
เคยกินบ่เคยกินบ่ เอาอะไรบ่เนี่ย
เอาพ่อกิน
พี่หูพอพ่อกิน
ลายอะไรลายอะไร
เอาหมักแดงหรือหมักเอียง
ผสมผสาน
ข้างล่างกันราคาเดียวกัน
แม่นบ่
อันนี้มันสุกแล้ว
มันทำไมมันแร่จัง
มันหวาน สุก
มันสุกไหมคะ
มันสุกใช่ไหม
มันก็เลยเละ
อันนี้เขาจะเอาไปคั้นเป็น
เป็นไวน์
ไวน์บักเมาเหรอ
อันไหนอะหวานกระต่อน้อยแดง
แม่นบ่
แมน
อ๋อ
ลุงว่า
อันนี้มันหวานแล้ว
พอละ
อันนั้นเขาจะเป็นยังไงเนี่ย
เอาไปกินเลย
เมื่อกี้เล่นซื่อนี่
อืมมันหวานแล้ว
สำหรับคนมักหวานสิบ่พ่อบ่เนี่ย
กินอันนี้ก็ได้ พอละ
พอละอ่ะจักบาท เว้ยนี่อะไรอ่ะอีปู
อันนี้สี่สิบ
อีปู
ไม่เอาข้าวเหมา
ฮะ
ไม่เอาข้าวเหมา
ข้าวเมาวิไซเลยเนี่ยอย่าว่า
นี่ไง
ทำไมไม่ดี
ข้าวเมาเก๋อ ใบมะขามอ่อนก็มีวะ
มันนี่
แม่เป้งขายยังไงครับ แม่เป้งจะขีดหนึ่งนะคุณอ่ะ มึงมาจากจันทร์นะ จากจันทร์ที่เราเคยซื้อกินที่เขมรมาเนี่ย
อ่า
เอาแม่เป้งกันนะครับขีดหนึ่ง อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
น่องงัว
นี่ยังนี่ครับ
น่องหัว
เนี่ย
อืม หูได้ยังไงวะอันนี้ปลายังนี่
ปลาลูกคอก
เดา
ปลาลูกคอกอ๋อ อ๋อที่เขาพยายามจับเขาจับมาได้เทีย
ไปจับแล้วแต่เขาโอนไปสอน
ลูกปลาคอลูกปลาคอ
อ๋อ
แม่นวะ
เออเขาต้องไปสอนไปจับเอา
<laughs>
โตหน่อยปะนี่
แล้วกระแตนขายยังไงเนี่ย
แล้วก็แตน
อ่านได้ปีก
ขีดละสี่สิบจ้า
เอ้ยยังบ่ตายแล้ว
มันมาตาย
ตะกแตน
เออ
ปลาตังกาวโบเขียว
ปลาทังก้า ตะกแตนเขมร ตะกแตนเขมรนะครับ เป็นจักบาทอะไรเนี่ยไม่อ่อนบักบัวเอาวะ
แล้ว บัวก็ไหม
ร้านนี้ขายทุกอย่างเลยพี่น้อง
น้องใหม่หน่อย
เห็ด ขอนขาวก็มี หอยที่รอ คนใส่ถุงให้เฮายัง
แค่นี้แค่นี้
ตีนนี่ยังคือดำเลย ตีนนกบ่ นกนี่ยังครับ
นกขุนแมว
อุ้ยปลาอะไรอ่ะนี่ปลาอะไร ปลาอย่างนี้
มันปลารส
ปลารถขึ้นไปยังสิ
เอา
ปลาหมู
คือหมูไหนวะ
ปลาหมูคือหมูคือจะว่าอะไรมั้งรู้ ปลาหมูพี่น้องเคยเห็นบ่เนี่ย ปลาหมู
คือหมูคือหมู
อันนี้นกอย่างนี้นกคุ่มบ่
นกขุนแมว
ไอ้นกไก่นา
ชูเป็นคนเบอร์โทรศัพท์
ปลาเสื่อม อันนี้อย่างนี้
เห็ดเห็ด
เห็ดลวก
เห็ดขม
คนจักบาทครับของผม ของผมเป็นเท้าไร่
คืออะไรแตง
แบบนี้สองร้อยแปดสิบบาท
มันจะ เนื้อมันจะแน่นกว่า
นั่น
อืม
ครับ หมอนทำไมบ้าน นี่หมักดินไหม เนี่ยใบงาเพิ่นมีป่ะ อุ้ยอุ้ยซื้อ
นั่นใบอะไร
อ๋อสิตำเมียงกันแล้วซื้อหัวซิงไข่ครับอันนี้ดีวะ
ใบยะนาง
อันนี้เราจะทำอะไรกินเนี่ยซื้อของมาเนี่ย
ยากแล้วผสมผสานกันแล้ว
อ้าว นี่ไง
เจ้าเป็นคนสื่อ ไงคือ
มีแต่ใบยี่หร่านี่แหละไม่ใช่ใบงาหรอก
เอาใบยี่หร่า
โมเมนใบงาแม่นบ่ ไม่มีใบงาใช่ไหม ฮัลโหล คุยกับใครเขาเนี่ย
มีใบงาไหมครับ มีบอก
ใบงา
มีใบยีราใช่ไหม
มีแต่ใบยี่หร่า
อ๋อคนละใบกันเนาะ
ใบงาไม่มี แล้วก็ตะไคร้ เมี่ยงเขาเห็นยังไงมักนาวมีอะไรบ่อยู่คุณ
มี ซื้อไป เจ็ดลูก
ไม่แล้ว มันมีอย่างไรวะมักม่วงน้อย เอานี่ใส่ใส่กันเลยเนาะ
ก็จำจะได้ก็ไปกดตังค์ตอนเช้าที่ว่าออกไป
เอาแค่นี้นะครับ
สิบเจ็ดจ้ะ
เท่าไหร่ครับ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดบาท ทำไมสิบเจ็ดบาท
อืม
เอาเทียมทวนมาเลย แก้แล้ว
อืม
เทียม
อ๋อไม่
การว่ามีใบนะแล้วรู้สึกใบยีหราหรือเปล่าวะ นี่จังไหน <laughs> เอาไง อาจจะย่างหมูมันไม่มีใบง่าย เราจะซื้อใบพักพวกนี้ไปกินเอา
เรา อืม อืมมีหมากอะไรเกิด
หมากอะไรหมากสมอ
ส้มเนิน
นี่ อันนี้ลูกอะไรเนี่ย
เอที่เขาดองเรานะ มากไง
ลูกบวยเหรอ บวยเหรอ
นี่สด หมาก
มะกอก
หมากยังวะ
อันนี้บ่
อืม
กัดป้อนเลยนะ อ่ะ อันนี้
เหมือนบ๊วยปะ
แล้วก็แค่นี้เนาะเอาอะไรไหม เนี่ยไปโรยบ่ตำบักหุ่ง
นี่คืออย่าง อ๋อหมักดัน
มาดัน ตันละมาดันดอน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
หมดแล้วนะเอาแค่นั้นนะเนาะ
นี่คืออย่าง
ขิงขิง
อ๋อเหรอ
เอาขมิ้นขาวเหรอ พี่นึกว่าขิง อ๋อนี่เส้นตำบักหุ่งก็มีวะพร้อมพร้อมลงคุก
อะไรอีก
เอาพักมันคือบ่เอาหาเว้ยข้าจะบอก
อ๋อเฮ้ย
เอาร้านพี่ก็ได้กระจายกระจายไป
กระจายรายได้
กระจายกำลังไป
แต่ละร้าน เอาอะไร
นี่ไง
หึ
ใบงามีบ่ใบงา
นี่ไงใบเนี่ยสิบห้าบาท
ใบงามีเลยบ่ บอกแล้วมันบ่มีใบงา ผักกระแยงก็มีบ่
ไม่ให้กิน
ปฏิปุรี เนี่ย ใบยี่หร่าไปแทน
ไม่ได้ซื้อภาษาพวก
ไม่ได้ซื้อ
เพียงเขาจับเนี่ยใส่ถุงมัดหนึ่ง
บ่นะ บ่มีนะ
เออ
เออ
ไม่ว่าจะเอาอะไร
เอาไหม
เอาก็เอา
ผักกูดคือแพงแต่ว่าสามสิบบาท โอเคครับเป็นการจ่ายตลาดที่พลุงพลังน่าดูเลยวันนี้
ตอนแรกว่าสิมาซื้อตับ
กูว่ากูได้ไปไทยไซเบสแล้วมั้งส่ง อันนี้บอก
อ่า
เยอะมากเลยนะ
เอาอันนี้มัดหนึ่งปะ
โอ้
มีมัดหน่อยอยู่นี่ไง แม่นบ่
พุ่งกระเฉดยี่ห้า
มันมีแบบเป็นมัดอยู่
พอมี ร่วมกัน ในพระอีเลิศ
นี่ไง เอาเหรอ
อันนี้ก็คืออยู่ในนี่ เอาวะ มันก็คือกะเพราควายนี่แหละ มันก็คือกะเพราควายดีๆนี่แหละใบยี่หร่า เอาบ่ล่ะ
แล้วแต่ไม่ได้กิน ไปกิน
มันก็จะมีความหืนนิดหน่อย มันก็จะตัดเลี่ยนหน่อย
กำละห้าบาท
มันก็สิตัดเลี่ยนนะนะ เนี่ย ดอกแคก็มี
อืม
ดอกแคทุ่งทอง นักร้องเลยหน่อย ยังไปเบิ้งตรงนั้นด้วยมีบ่ ใบงา
มาแบบ
บ่มีดอกใบงา มีแต่ใบยี่หร่านี่ละเอาใบใหญ่เอา
อืม
เออ นี่พักเอาไหนเดี๋ยวก่อน
นี่ไงเอามาหนึ่ง สองอันสองอันพอ เด็ดที่ละ ดึง
อันไหน อันนี้เหรอ
อ่า
มันเล็กเกินไปป่ะเนี่ย
นั่น ต่อเยอะ
สี่สิบห้าเนี่ยสองอันยี่สิบห้า พอไหม
เออ
กินน้อยจังวะ
พอละมั้ง
ครับ นี่ใบยังไงผักขม รถเท่าจองเดียว
ต่อแถวนี้แหละ ตอนนี้
เท่าไหร่ครับ ครับ
แม่ค้า
แม่ค้า กำละห้าบาทเนาะสามกำสิบ ครับไป ออกแล้วบ่
อืม ออกนี่มั้ง
ออกนี่ครับ พอละปิดคลิปดีกว่า วันนี้ก็ช้อปปิ้งได้เยอะมากเลย ไม่รู้อะไรบ้าง สารพัดเจออย่างอย่างอย่างซื้อเอาพี่น้องของหลายแห่งครับผมอยู่ตลาดมารวยนะครับลำลูกกาคลอง สี่ ห้า คลองห้าแล้วกัน โอเคเจอกันคลิปหน้าว่าผมจะทำอะไรบ้างขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับเสียงดีไม่ดีบ้างก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่ามันอยู่ตรงตลาดอาจจะมีคลื่นแทรกหรือว่า อ่าเขาเรียกว่ายังข้อมูลไหว้ของตลาดโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ